สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโซฟาพร้อมตุ๊กตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน แกะกันเลยนะคะ แกะแล้วค่ะ สวยงามมากเลย มาดูกันว่าเป็นยังไงมั่งนะ มีอะไรมั่ง อันดับแรกเลย น้องตุ๊กตาเป็นตาแก้วด้วยนะคะ สวย ชุดก็สวยด้วย รองเท้าก็สวยมาก และก็ หวีหนึ่งอันค่ะ มีผีเสื้อด้วย อันนี้เป็นหมอนแน่เลย เป็นหมอน และอันนี้ก็เป็นโซฟาสุดสวย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่จะมีผ้าม่าน ไว้ปิดเวลานอน เป็นเจ้าหญิงเลย สวยงามมาก ตุ๊กตานี่แขนและขาจะงอได้นะคะ ตาแก้วด้วย มาดูดีกว่า ตรงนี้เปิดได้ มีอะไรนะ เอ๊ะ อะไรเอ่ย อยู่ข้างในเนี่ย ขอดูหน่อยนะ หยิบขึ้นมาได้แล้วนะคะ น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กแน่นอน เปิดได้ด้วย แทนเป็นโน้ตบุ๊กด้วย เก็บที่เดิม เก็บที่เดิม ขอเก็บที่เดิมหน่อย จะให้ดูความสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ น้องตุ๊กตา ตาแก้วด้วย สวยวิ้ง ค่อยๆไล่ ถุงเท้า หวี หมอน และก็โซฟาสุดสวย และโน้ตบุ๊ก ลายโซฟา เหมือนเดิมค่ะ ถ้าน้องๆต้องการสั่งซื้อก็เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ร้าน Apple Shop บาร์บี้ ได้เลยนะคะ มีสินค้าตุ๊กตาและของเล่นมากมาย ราคาถูกๆค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้